อ้าวมาแล้วจ้า วันนี้ Beauty Number One มาอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะเนี่ย วันนี้มีเล็บสวยๆมาอวดจ้า จากที่ เคยอวดแต่งานขนตา งานแก้คิ้วทำคิ้ว เคยอวดงานยืดผม อวดงานวอลลุ่ม วันนี้เรามีงานเล็บสวยๆมาอวดจ้า สาวๆ ใครอยากมีเล็บสวยๆ อลังอลัง มีข่าวดีมาบอกนะคะ ตอนนี้ เริ่มจะใกล้ปีใหม่แล้วนะ แล้วก็งานลอยกระทงเนี่ย เราจะไปลอยกระทงเล็บเราต้องสวยนะคะ เล็บเราต้องสวย อันนี้ไม่เห็นใครเลย มีใครเข้ามาหรือยัง ที่ร้านเราอ่ะ เป็นร้านเสริมสวยครบวงจร ตั้งแต่หัวจดเท้าเลย ใครเข้ามาอยากทำอะไร อยากทำผม ทำสียืดดัด ต่อขนตา lifting งาน lifting เราก็ปังนะคะสำหรับคนที่ ไม่ชอบต่อขนตา ขี้เกียจดูแลลำบาก เราก็มีงาน lifting ขนตา lifting ก็คือทำให้ขนตาจริงอ่ะงอนขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องมาคอยหนีบ เห็นลูกค้าเคยหนีบใช้ที่หนีบขนตานะคะ แล้ว ขนตาหัก ขนตาหักขนตาหักเลยนะ ถ้าเรามา lifting ขนตาก็คือทำให้ขนตาจริงงอนขึ้นมาสวยแบบ เราไม่ต้องมาคอยดัดคอยย้ำอะไรมันอีกเลยอะค่ะ ตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่น 359 นะคะสำหรับ lifting ขนตาอยู่ได้นาน 2 เดือนเลย อยู่ได้นานๆเลยหวัดดีจ้าพี่บุญเลิศ นี่จ้า วันนี้เราจะมีเล็บสวยๆ มาอวดลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบงานอลัง งานอลัง งานเวอร์เวอร์หน่อย งานหรูหราไฮโซขึ้นมาหน่อยจ้า เดี๋ยวจะมีมาอวดนะคะที่ร้านเรา นี่ค่ะ สีแดงลายหรูหรามากนะคะ กุชชี่กุชชี่มันเป็นแบบเล็บสำเร็จรูปที่ทำลายมาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถต่อลงไปที่นิ้วเราได้เลย แล้วก็ความยาว ความยาวจะพอดีพอดีค่ะ ไม่ยาวมากเกินไปค่ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยดีออค่ะดีออดีออไม่ธรรมดานะคะ แล้วใครชอบแบบอลังอลังเลยค่ะ อันนี้จ้ะ มีดอกไม้ มีดอกไม้มีติดเพชรมีอะไรหลายอย่างมากเลยเนี่ยค่ะแบบอลังเวอร์วังเลย แบบนี้เราก็มีหลายอย่างให้เลือกนะคะ ถ้าใครชอบแบบธรรมดาธรรมดาเบาเบาเบาๆนิดหน่อยแค่ติดเพชรนิดๆหน่อยๆแบบนี้ก็ได้อันนี้เรามีบริการทั้งมาหาเราที่ร้านติดที่ร้านก็ได้ อันนี้ชุดละ150 บาทจ้ะ เบามากเพราะว่าธรรมดาแล้วนะคะ จากที่เราไปนั่งทำในร้าน ไปนั่งทำในร้านต่อเล็บนะคะกว่าเราจะต่อเสร็จกว่าเราจะมาปั้นดอกติดอะไรอะไรอีกอะ อย่างต่ำๆคือ2 ชั่วโมงเลยนะกว่าจะทำเสร็จต่อมือมือหนึ่งอะค่ะ อย่างต่ำๆ2 ชั่วโมงแล้วก็ ราคาร้านทำเล็บอะจะแยกออกนะคะ ต่อ PVC 150เพิ่มลาย ประภาพรโตแก้วอยากเข้ากล้องกับน้องเหรอ ประภาพรเดี๋ยวนะทำยังไงอะไม่เคยเชิญใครเข้ากล้องเลย แนะนำประภาพรโตแก้ว เข้าได้ไหม เข้าได้อย่าง จริงๆไม่เคยเชิญใครเข้ากล้องด้วยเลยไม่รู้ว่าเขาทำยังไงอะพี่ประภาพรตัวแก้วเนี่ยเรา คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เพื่อนของเขาจะไม่สามารถรับชมวิดีโอถ่ายทอดสดนี้ได้หากพวกเขาไม่ได้เปิดเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คุณเลือกไว้ เห็นไหมเข้าได้ไหมคะพี่ประภาพร เมื่อกี้กดแล้วนะ อ้าวถูกปฏิเสธ นี่ค่ะเดี๋ยวเราพี่ประภาพรเนี่ยเป็นลูกค้าที่ทักกันมาสักพักหนึ่งแล้วปรึกษาเรื่องแก้คิ้วนางอยากทำคิ้วอยากแก้คิ้วมากแต่ว่าอ๋อเมื่อไหร่จะเข้ามาสักที น้องรอนานแล้ว เนี่ยจ้ะ งานเล็บสำหรับลูกค้าที่มานั่งทำในร้านต่อเล็บ PVC 150 บาท แล้ว เวลาเราแต่งเล็บเนี่ยนะสวัสดีค่ะแม่แมม เวลาที่เราแต่งเล็บ ช่างเขาจะคิดตามอะไร อย่างเนื้องานแบบนี้ค่ะ เนื้องานแบบนี้ หรูหรามากทั้งปั้นดอกทั้งติดเพชรแล้วมีโบด้วยเนี่ยมีโบแบบอลังมากเนี่ย ถ้าลายเนี่ยต่ำๆ500ค่ะ ลาย500แล้วเขาจะบวกกับต่อเล็บด้วยอะค่ะ ก็น่าจะเป็น600หรือ700นะคะ ถ้าเป็นงานประมาณอลังอลังนะคะ งานอลังเนี่ย แต่ว่าของเรางานอลังเนี่ยเราขายแค่200 บาท ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวเรามีส่งออนไลน์ อันนี้จะแถมกาวแล้วก็ตะไบให้ลูกค้าไปพร้อมเลยนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะเอาไปติดได้เลย นี่รับประกันได้เลยว่า งานดีเวอร์งานดีเวอร์ค่ะ งานดีมากๆเลยนะคะ งานสวยแบบไม่ผิดหวังนะคะ อ๋อ นี่ดีอสีเขียวสีเขียวเหมือนกับพี่ปันเลย สีเขียวเหนียวซับนะคะ สีเขียวดีออแล้วก็มีปั้นดอก แล้วก็มีลายกากเพชรสลับสลับกันนะคะ แบบนี้ก็สวยแต่ของวันเขียวหมดเลย เขียวหมดเลยเป็นเขียวปีกหนึ่งค่ะ อันนี้ก็งานเบาๆ งานเบาๆแบบนี้ก็สวยค่ะ ชาแนลสีแดง ชาแนลสีแดงเนี่ยสวยนะ สวยสวย อันนี้สีออก nude nude สีออก nude nude เนี่ย ดูดิ สวยมาก มันก็จะมีสองราคานะคะ งานแบบธรรมดาแบบว่าไม่อลังมาก แค่เป็นแบบ ติดนิดๆหน่อยๆเป็นลาย ตอนนี้ลายลูกแก้วกำลังมาลายลูกแก้วสวยมาก ลายลูกแก้ว แล้วก็เป็นลายนุดๆธรรมดาเนี่ย150 บาท ถ้าเป็นลายอลังอลังเวอร์หน่อยเนี่ย จัดเต็มเลยจ้า จัดเต็มแบบนี้แค่200ค่ะ แล้วก็มีกาว มีตะไบแถมให้ด้วย ติดเองได้ง่ายๆติดเองหรือไม่ก็ใช้ให้เพื่อนๆติดให้ได้เลย สบายๆค่ะ ติดเองได้ง่ายนะคะ เล็บเขาจะมีมา แบบพอดีพอดี เล็บเขาจะมีมาแบบพอดีสวัสดีค่ะเจ๊ตายสวัสดีจ้าแฮปปี้ค่ะ เล็บจะมาแบบไซส์พอดีพอดีสำหรับทุกคนนะคะ ที่เราจัดทำขึ้นมา อุ้ยสีแดงเพย์บอยเพย์บอยกระต่ายน่ารักมาก โอ้โห สุดยอดเลยกระต่ายเป็นเพชรนะคะ ใช่จ้าเจ้าตายน้องอ่ะจับทำเพื่อลูกค้า สวยพร้อมที่จะสวยเป็นงานลอยกระทง พอลอยกระทงเสร็จแล้วก็ช่วงนี้จะมีงานแบบเยอะขึ้นเยอะช่วงนี้ทั้งงานกฐินงานอะไรเยอะด้วยนะ อันนี้สำหรับ ลูกค้าที่ เร่งด่วนแล้วก็ไม่ชอบมานั่งทำอะไรนานๆมานั่งเขาเรียกอะไร มาเสียเวลากับร้านเรานานๆ สวยหรูดูดีอลังเวอร์วังนะคะ สวัสดีค่ะพงพร เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆถ้าใครสนใจ ทักมาหาวันได้วันจะส่งให้ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นแล้วแต่เลย สำหรับลูกค้าที่อยากจะไปสวยเบาๆที่ ถ้าจะไปงานหรืออะไรเนี่ยค่ะในราคานี้นะคะ150 200เนี่ยอยู่ได้เดือนหนึ่งอย่างเล็บต่อเนี่ยมันจะอยู่ได้เดือนหนึ่งทีนี้พอเราเบื่อแล้วเราก็ถอดออก มันไม่ได้น่าเสียดายที่จะแบบว่าเราไม่ได้ไปจ่ายหนักๆถ้าเราจ่ายหนักๆโอ้ทำเล็บมา700-800ทำเล็บมา1,000อะไรเงี้ยมันทำให้เสียดายนะถ้าเกิดว่าเล็บหลุดหรือเล็บหักอุ้ยร่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าลูกค้าในส่วนของลูกค้าที่ไม่ชอบงานต่อเล็บ แต่ว่าเราอยากทาสีพื้นๆหรือไม่ก็ทำเบาๆในเล็บจริงเราเลยค่ะ มันก็จะมี สีเจลไว้ดูแลลูกค้าตรงนี้ค่ะสีเจลของร้านเราก็จะเป็นสี ยี่ห้อ AS ยี่ห้อประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สีเจลเราก็มีเตรียมพร้อมไว้สำหรับลูกค้าที่จะมาทำที่ร้านได้หมดเรามีลายให้ลูกค้าเลือกเยอะมากว่าจะชอบแบบไหน จะทำลายเบาๆธรรมดาหรือว่าจะลายแบบอลังอลัง ราคาเบาๆอย่างเงี้ย ก็ได้เลือกได้เลยจ้ะ สวัสดีค่ะน้องพีชคุณสุชาดาจ้า ที่นี่เวลา เราเตรียมไว้บริการลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ วันนี้อยากมาทำผมแล้ว โอ้ยอยากทำเล็บจังเลยแต่ว่าต้องรีบไปรับลูกอยากทำเล็บแต่ว่าอยากโอ้ยมีเวลานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถที่จะ ทำเล็บในชั่วโมงเร่งด่วน ให้ลูกค้าได้ไปพร้อมๆกันเลย ใครสนใจลายไหน ใครสนใจทักแชทมา ขอดูลายขอดูอุ้ยสีม่วงสีม่วงอันนี้ มีทุกสีเลยนะคะทุกสีทุกเฉดแล้วก็แบบไล่ สีกากเพชรเบาๆไล่สีเบาๆก็ได้ แบบอลังอลังก็ได้ เราเตรียมพร้อมไว้ให้ลูกค้าทุกคนแล้วแต่จะชอบสีไหนค่ะ สีแดงอันนี้ดอกไม้ มีดอกกุหลาบ สีแดง สวยมากเลยจ้าหนูลุง มีดอกกุหลาบ ดอกใหญ่มากจ้า อันนี้ลายเล็บแบบเนี้ยก็สวยนะคะ หมายถึง ความยาวของเล็บ อันนี้จะเป็นสายฝอ สายฝอเขาจะชอบแบบ มนมนแหลมแหลมแบบนี้นะคะ บางคนลูกค้าก็จะชอบแบบเล็บที่มันเป็นตัดตรงแบบนี้ ตัดตรงแบบนี้ค่ะ แต่บางคนก็จะชอบลาย แหลมแหลมแบบนี้ บางคนก็จะชอบมนมนบางคนก็จะชอบเล็บตัดตรง อันนี้ถ้าลูกค้ามาที่ร้านเราก็ติดให้เลยทันทีแล้วก็สวยทันที ถ้าลูกค้าไม่มีเวลามาอยู่ไกลสองสาวทางกรุงเทพ ถ้าใครอยากได้สนใจ ในงานเล็บนี้ ก็สั่งได้จ้า เดี๋ยวส่งปนให้ แค่2 วันได้เลย ถ้าใครอยากสวยด่วนๆไปลอยกระทงก็แวะมาที่ร้านนะคะ แวะมาที่ร้านได้เลย ร้านอยู่ที่ซอยวัดห้วยปราบ อันนี้ถึงเราจะติดลูกค้าอยู่ เราก็มีเวลาแวบติดให้ได้ เพราะว่ามันใช้เวลาไม่นาน แวบเข้ามาได้เลยจ้า แวบเข้ามาที่ร้านได้เลย เราสามารถแซงคิวลูกค้าให้ได้ จ้า งั้นวันนี้ เราก็ นำเสนอเล็บสวยๆเท่านี้ก่อนนะคะ ว่างๆเว็บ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 มาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่จ้า